บรรยากาศนะครับข้าง ร้านอาหารสหกรณ์ปศุสัตว์โพนยางคำครับก็จะมีบ่อน้ำมีรั้วฟาร์ม ลมเย็นพัดเข้ามาก็เย็นสบายนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับก็มีส่วนที่เป็นห้องแอร์ด้วยนะครับแต่เราเอาบรรยากาศแบบธรรมชาติดีกว่าครับ สุดยอดนะครับผม ยอดเยี่ยมเลยนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับครอบครัววังคำ family ของเรานะครับครอบครัวแห่งความอบอุ่นนะครับ วันนี้เราเดินทางมาที่สกลนครเพื่อทำธุระนะครับพาลูกมาซื้อรองเท้าสตั๊ด เพื่อไปซ้อมฟุตบอลนะครับเราก็เลยแวะทานข้าวที่โพนยางคำเลยนะครับ ของแซ่บ นะครับอาหารอีสานแซ่บๆของเฮาก็ต้องโพนยางคำเท่านั้นครับ สุดยอดนะครับวันนี้เราสั่งอะไรนะครับ จะน่ากินขนาดไหน นะครับหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ไปเบิ่งกันครับผมเดี๋ยวมันก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับสั่งสองสามอย่างนะครับบริสั่งหลายครับพี่น้อง ไปเลยกันเลยครับ นี่ก็น้องหนูไม่ได้มานะครับ มาเฉพาะพี่พีคนะครับน้องพึกไม่ได้มากับคุณแม่นะครับนี่สั่งอะไรบ้างครับแนะนำหน่อยครับ
ไอ้ลาบ
ยำสะไบนาง
ยำสะไบนาง
ยำ แล้วก็ผัก
อันนี้ผักสดเดี๋ยวเขาแถมลูก
เอาก็สั่งไปอะไร
นะฮะอ่าอันนี้ลาบสุกลาบสุก
น้ำจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็น้ำจิ้มแล้วก็ข้าวแล้วก็ข้าว
น้ำจิ้มขมน้ำจิ้มเปรี้ยวโอ้โห
แล้วก็จานแล้วก็ช้อนแล้วก็ น้ำ
วันนี้คนเยอะนะครับห้องแอร์เต็มครับ
ไม่เขามี
เรามาเราเข้าห้องแอร์ไม่ได้ครับเพราะเต็ม
สายน้ำไปแพ็คไปไหม มันมีพลเติม
อยู่ด้านนอกก็มีหลายโต๊ะนะครับ คนเต็มเลยนะครับผม เอาละครับลุยเลยครับลุยเลยโอ้โห ตอนนี้ยังไม่ได้สั่งลุยนะครับคุณอ้อมหมดไปแล้วสี่คำครับ
กระติบหนึ่งจะหมดแล้ว
กระติบหนึ่งหมดแล้วครับ
เอาไหมนี่แม่
สงสัยจะหิวข้าวครับผม
เอาไปดีกับอีกแม่เขาชอบกิน
ยำสะไบนาง
เอาไหมแม่
กิน
แบ่งกัน
บรรยากาศตอนนี้สามสิบเอ็ดองศานะครับที่สกลนคร
เอาเลย ไม่กินไม่หมดเออรอไว้
ฮะ
รอไม่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาครึ่งก็พอ
นี่
แล้วก็ที่เหลือ
กินก่อนกินก่อน
ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน
เดี๋ยววางไว้ก่อน
อืม โอ้โห ลาบ แซ่บๆพี่น้อง ทำกินเองบ้างมาสั่งกินบ้างครับ แถวนี้สบายครับ มาร้านปศุสัตว์สหกรณ์โพนยางคำเนี่ยอย่าสั่งย่างนมนะครับเพื่อนๆมันไม่มีนะครับเพราะว่าวัวขุนมีแต่วัวตัวผู้นะครับ ถ้าไปร้านทั่วไปสั่งได้ครับ เดี๋ยวนี้นมย่างจะไม่มีนะครับผม ต้องสั่งตัวเดียวอันเดียว
เหลือยายโทรมา
ชวนยายมากินข้าวไหมลูก
ยายกินข้าว
กินข้าวพ้นยังค่ำบ่
กินข้าว โอ้ยโอ้ยยังท
มามามาลูก
ำว่าเลย
อร่อยไหมลูก
แม่เปิดก่อนแล้ว
บอกแล้วว่าอันถ้ายังมาถมนะให้เอาน้ำลงเลี้ยงกุ้งจะดอก
เห็น พี่ตันเลี่ยงแบกหลายใช่
บอกแล้วซามันมีป่า บอกแล้วเอาใจลงในซาน่ะไหมถมมาล่ะ บอก อยู่กับยายจ่อบ่มา มันฮ้อน
มามาขับรถมานักนั่งรถ
เอาขยะ เอาขยะมาขาย
ผมบ่มักนั่งรถ โอ้ย หน่อยครับ
หมดแล้ว
เอาไปลูก หมึกย่างครับอีกเมนูหนึ่งของเรานะครับ มาทีไรขาดไม่ได้ต้องสั่งครับแซ่บหลายตอน
น้ำจิ้มมันอยู่ไหน
อืม
นี่ไงลูก หมึกย่างครับ
ว้าย
ว้าวลงน้ำพริกเลย
เอาแม่แม่กินโจ
ไม่ไหวมั้งเอา
อ่า หมึกย่าง อร่อย
น่าจะเผ็ด
น้ำจิ้มอันนี้แม่
อืม น้ำจิ้มขมน้ำจิ้มขมเปรี้ยวไหมเปรี้ยว
แม่ลองจิ้มนี้อร่อย
อืม
ลองน้ำจิ้มขม
อืมอันนี้เปรี้ยว
ก็อันนี้อร่อย
เปรี้ยวน้ำมะขาม นี่เปรี้ยวน้ำมะขามนะครับอันนี้ดี
อันนี้เปรี้ยวป่ะ
อันนี้หวาน
อืม
หวาน
อร่อยมากๆเลยเพื่อนมาเลยครับเด้อ เป็นไง สองไหมลูก สุดยอดเลย
ไปดูเอา
หมดยางแล้วเพื่อน
อืม
ปล่อยคุ้ม
น้ำจิ้มขมๆ
อืมหวานหวาน แม่ไม่ไหวหรอกมันหวานนะ กินก่อนเยอะก็ไม่ช่วยเคี้ยวปลาหมึกไม่หมด
signature นี่คือยำสะไบนางครับ อืม แซ่บหลายแซ่บหลาย วันนี้ลมดีครับเพื่อนๆสามสิบองศาอยู่แต่ว่าลมแรง เราลุ้นว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกไหม
ก็ ก็
อืม
ก็ต้องที่พิกัดร้านนี้ให้ให้คนดูนะ
อืม คนรู้จักทั่วประเทศกัน
นะ
คนรู้จักทั่วประเทศ
ในภาคภาคอื่นก็มีเหรอพ่อ
ไม่มี มีแต่เนื้อที่เขาส่งไปขาย อืม ตามสุดครับ
แม่ไม่โผล่อะไรกล้องเลยอะ
<laughs> อืมสองแม่ลูกก็สู้เต็มเหนียวเลยครับ ไม่ยอมเลยไม่ยอมเลย โดยเฉพาะยำผ้าขี้ริ้ว ลูกก็ชอบหมึกย่างมาก อืม
มันเหนียวเกินไปเลยปลาหมึก อืม
เอาน้ำมาลูกพ่อใส่น้ำแข็งให้ไหม เดี๋ยวมันจะละลายหมด โอ้ลมดีใช่ปะ ดีแล้วเราอยู่ข้างนอกเนี่ย เราเข้าไปในห้องแอร์เราเสียอรรถรสหมดเลยนะ เอาข้าวไหมลูก เออโอ้อยู่กับแม่ยังเหลือเป็นกระติบเลย นี่จิ้มน้ำพริกขม
อ่ะหนูกินกระเทียม
ๆเจอยำอร่อยเลย กินไม่ยั้งครับ
เอาไหม
แครอท
มันได้มันได้โอกาสเลยนะ
กะหล่ำปีม่วงฮะ
มันได้โอกาสไอ้น้องผมมา
อ่า ลูกกินเลยลูกกิน แซ่บหลาย เพื่อนครับสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับอิมเอเล่ครับ ก็ขอบคุณเพื่อนที่รับชมรับฟังนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามwangkham Family ด้วยครับแซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้อง ขอบคุณครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ